ลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาของท่านนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเรื่อยไปจนถึง วันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายน เป็นสัปดาห์ที่นะครับดาวทั้งสามดวงยังคงอยู่ในตำแหน่งโยกหลัง กับชาวลัคนาราศีธนู คำว่าโยกหลังนั้นนะครับเป็นอะไรที่คอย support คอยอุ้มสมคอยผลักดันนะครับชะตาชีวิตของลัคนานั้นๆให้ดีให้เด่น โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณสมบัติของดาวดังกล่าวนั้นนะครับเป็นดาวที่ดีก็ยิ่งจะเสริมกับลัคนานั้นๆให้โดดเด่นขึ้นอย่างมากทีเดียว ในกรณีของชาวลัคนาราศีธนูนั้นดาวที่โยกหลังทั้งหมดสามดวงก็ได้แก่ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นเกษตราธิบดี ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ นะครับทั้งสามดวงโยกหลังตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีธนู จะมีความโดดเด่นจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินมันจะไม่โชคดีได้ยังไงอ่ะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตราธิบดี พอไปดูดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนกดุมภะก็เป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นการเงินการทองยังคล่องตัวดีอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แล้วงานก็ดีด้วยเพราะว่าดาวพุธนั้น นะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรมาสัมพันธ์กับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนลาภะอีกเช่นกันดาวการงานก็เป็นลาภอีกแสดงว่าจะมีลาภผลมีโชคดีต่างๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนู วันจันทร์นะครับวันจันทร์และวันอังคารสองวันนี้งานขยับดีมาก จะได้มีการพูดคุยหรือมีการตกลงอะไรบางอย่างที่ดีๆนะครับในเรื่องของงานเป็นเงื่อนไขที่ดีในเรื่องของงาน วันจันทร์เป็นวันที่ดีมากวันจันทร์จะมีโชคดี วันอังคารนะครับถ้าได้มีเวลาทำบุญสุนทานจะยิ่งดี นะครับเสริมดวงอย่างมากทีเดียวคือคือมันเฮงอยู่แล้วล่ะวันจันทร์กับวันอังคารนะ วันพุธนะครับงานนะครับคุณอาจจะมีล้าๆอยู่บ้างมันจะไม่ล้าได้ยังไงครับชาวธนูเนี่ย คือชาวธนูนี่จะได้อะไรแต่ละอย่างนี่มันไม่ค่อยได้ฟุกๆนะมันจะต้องลงมือลงแรงทำ แต่โชคดีของชาวธนูก็คือมันมี อะไรดีๆเข้ามาตลอดให้คุณได้ทำให้คุณได้เอ่อเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปทำแล้วมันสำเร็จสำเร็จแล้วมันก็ได้เงินได้ทอง นะครับนี่แหละครับก็คือชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของงานในวันพุธน่ะอาจจะมีอืดๆในเนื้ออยู่บ้าง ติดต่ออะไรอาจจะมีอืดๆในเนื้ออยู่บ้าง วันพฤหัสนะครับเป็นวันที่ดีมากมีความสุขในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์หรือการติดต่ออะไรต่างๆที่ดีในเรื่องของความรักในช่วงวันพฤหัสนะครับ วันศุกร์อาจจะมีการเดินทงเดินทางก็ได้ นะวันเสาร์เป็นวันที่โชคดีในเรื่องของการเงินอีกหนึ่งวันน่าจะมีข่าวดีหรือมีอะไรดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนในวันเสาร์ นะครับแล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะสรุปแล้วการเงินยังดีต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีธนูและวันที่โดดเด่นเรื่องเงินที่สุดก็คือวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ นะครับโดดเด่นมากๆทีเดียวจากโยกเกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้ที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ส่วนในด้านคู่ครองด้านความรักนะครับดาวอังคารไปเล็งลัคนาราศีธนูดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ครองนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ครองจริงๆคือดาวพุธเนี่ยมันมาอยู่ในเรือนลาภะ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีโชคในเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องเพศสัมพันธ์ผมไม่รู้มันเป็นโชคหรือเปล่าแต่ว่าชาวลัคนาธนูทั้งหญิงทั้งชายน่าจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าดาวอังคารเองก็มาจากเรือนปุตตะแล้วก็ไปเล็งลัคนาของคุณแล้วก็ไปเล็งดาวเกตที่อยู่กับลัคนาของคุณด้วย ฉะนั้นนะครับในสัปดาห์หน้านะครับจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนเป็นสัปดาห์ที่อบอวลไปด้วยเรื่องรักๆใคร่ๆอีกเช่นกัน แต่ดาวอังคารเองก็มาจากเรือนวินาศด้วยนะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่ความรักที่ไม่ค่อยเปิดเผยนัก นะเออตามนั้นแหละดาวอังคารเล็งกับเกตด้วยแหละมันจะมาแนวนี้แหละแล้วราหูก็เล็งกับศุกร์อีกนะชาวธนูก็ นะใช่ย่อยละนะใช่ไหมมักมากในการอารมณ์น่าดูเลยในสัปดาห์หน้าไปดูเหอะขอให้โชคดีนะสีนำโชคสัปดาห์หน้าอุ้ยลืมบอกเลยสีนำโชคได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวเขียวตองพวกนี้ดีมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นสีของเครื่องแต่งกายหรือแม้แต่สีของเอ่อกระเป๋า นะฮะกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์นำโชคดีมาให้แน่ๆแล้วก็อย่าลืมนะชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวพฤหัส ยังเป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยคและเป็นปทุมเกณฑ์อยู่โอ้โหโคตรดีเลยนะชะตาคุณยังโดดเด่นอยู่มากทีเดียวฉะนั้นถ้าเกิดจะออกสังคมหมู่กว้างต้องเจอคนเยอะๆให้เลือกใช้สีแสดหรือสีส้มขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ